จ้าเอ๋ผมก่อนเลยคนแรก <laughs> ก็ปีที่แล้วเราเราแข่งที่นี่ครั้งแรกแล้วปีนี้เราก็เลยมีความคุ้นชินสนามเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็มีความมั่นใจในไม่ว่าจะเป็นในตัวรถ แล้วก็ในสมรรถภาพของเราด้วยครับ
ก็จริงๆเป็นสนามที่หนูแข่งมาปีที่สามแล้วค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะแม่นลายแล้วค่ะ
อืม
ก็เลยครั้งนี้ก็คือจะเน้นสมาธิมากๆค่ะ แล้วก็แบบพวกจุดเบรกอะไรอย่างนี้ต่างๆค่ะ
ครับผมส่วนตัวผมก็ขึ้นมาขับ Altis ปีที่สองครับก็ค่อนข้างคุ้นชินครับแต่ก็ยังมีหลายอย่างที่เราจะต้องปรับตัวอยู่กับสนามครับผมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่น้องบอกก็คือสติที่เราจะต้องมีให้มากครับ
น่าจะยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ โดยที่มันจะมีแบบขึ้นเขาลงเขามียูเทิร์นค่ะ
อืม ครับ
ก็มันจะมี challenge เหมือนเหมือนได้ขับในเกมเนาะก็เหมือนต้องระวังมากๆเลยค่ะแล้วก็อืม
คือต้องบอกว่าพอมันอยู่ติดทะเลครับมันก็จะมีทั้งฝุ่นหรือว่าทรายเนี่ยที่เข้ามาเป็นอุปสรรคบนท้อง่ถนนหรือว่าบนพื้น
อืมค่ะ อืม ใช
track ที่เราต้องขับอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความระวังแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ อืม
มีการ
ระมัดระวังมากๆเลยค่ะ
มาก
ทั้งทั้งมองทางทั้งมองพื้นเนาะใช่ค่ะ
ครับอืม ใช่ใช่
ความท้าทายของสนามนี้น่าจะเป็น เพราะว่าสนามนี้เป็นสนาม circuit มันก็เลยจะเป็นเป็นตามท้องถนนที่เราเคยขับทั่วไป เราก็เลยแบบเอ่อไม่ว่าจะเป็นเศษหินแล้วก็แล้วก็ระหว่างทางแบบบางทีทางมันก็ไม่ smooth มันมีขึ้นเขาลงเขา แล้วก็มียูเทิร์นที่มันมันถือว่ามันยากมากใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป้าหมายของกับสนามนี้ก็จะพยายามขับให้เต็มที่ แล้วก็มีสติแล้วแล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดก็คือ เราก็ ผมก็ไม่อยากพูดว่าผมอยากขึ้นโพเดียม แต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับ <laughs> ก็เชิญชวนนะครับพรุ่งนี้เป็นการแข่งขันรอบ
น้องก็ได้
final แล้ว พวกเราทีม Star Team แล้วก็มีนักแข่งเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นยาริสรุ่นโคโรล่าแล้วก็รุ่นเอทีใช่ครับ
เอที
หลาย ๆ รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรถรถสปอร์ตหรือว่าซุปเปอร์คาร์เยอะแยะมากมาย สนุกแน่นอน แล้วก็มีกิจกรรมมากมาย ไม่ใช่แค่กิจกรรมการแข่งรถนะครับยังไงก็เชิญชวนทุกคนมาในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับก็อยากฝากเชียร์ทุกคนนะครับให้มาเชียร์พวกเราทั้งสามคนหรือว่าเชียร์ทุกรุ่นการแข่งขันเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยทาง Toyota Team Thailand ก็ยังมีการแข่งกันอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามาเชียร์ก็ฝากเชียร์ในทุกๆทีมเลยครับผม
ใช่ครับ หรือไม่สะดวกมาที่บางแสนก็สามารถรับชมได้ผ่าน live stream toyotagazooracing Thailand ครับ
ครับ